อ่ะครับก็สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ช่อง YouTube ฟิล์มอุดรดั้มซิ่งนะครับผม อ่ะคลิปนี้ก็พาท่านผู้ชมมาดู SANY Sy หนึ่ง สามห้า c นะครับ ทีมงานโชคสถาพรครับผม อ่ะเป็นครั้งที่สองนะครับที่มาถ่ายทีมงาน โชคสถาพรให้รับชมกันนะครับ อ่ะส่วนใครที่เข้ามารับชมใหม่ก็ฝากกดไลค์กดติดตาม YouTube ช่องฟิล์มอุดรดั้มซิ่งด้วยนะครับ ก็อย่าลืมกดลูกกระดิ่งไว้เพื่อเป็นการแจ้งเตือนในเวลาที่ผมอัพคลิปใหม่ๆ ให้รับชมกันด้วยนะครับผม อ่ะคลิปนี้ก็มาติดตามที่บ่อลูกรังนะครับ อ่ะตอนนี้ก็กำลังลงรถย้ายเลยนะครับ อ่ะลงรถเรียบร้อยครับท่านผู้ชม อ่ะเดี๋ยวเราก็จะตามไปดูเลยนะครับ วันนี้ก็ได้ยินว่าจะมาปรับแต่งนะครับพื้นที่นานะครับ พื้นที่นาที่ ลอกเอาลูกรังไปแล้วนะครับผม มาปรับแต่งหน้าดินครับท่านผู้ชม อ่ะตามไปดูกันเลยครับ อ้าวโอ้ ปาวีครับท่านผู้ชม อ้าววันนี้ก็มาเจอปาวีอยู่กับ SANY Sy หนึ่งร้อยสามสิบห้าครับผม โอ้น่าจะมาซื้อลูกลังนะครับ อ่ะโอ้ วันนี้นี่ปาวีมาโผล่อยู่นี่นี่เองครับท่านผู้ชม สงสัยไม่ได้ไปวิ่งกับจานเตี๋ยวนะครับ มารับจอบงานลูกลังหรือเปล่านี่ โอ้ลูกลังนี่แดงสวยมากครับท่านผู้ชม อ่ะอยู่แถวโซนนี้ก็ลูกลังก็สวยเหมือนกันนะครับ อ่ะเต็มเรียบร้อยครับท่านผู้ชม อ่ะเดี๋ยวเราจะตามไปดูช่วงปรับแต่งหน้าดินหรือว่าตกแต่งพื้นที่นานะครับ อ่ะตามไปเลยครับท่านผู้ชม อ่ะวันนี้เราก็มาติดตาม เจ้า SANY Sy หนึ่งสามห้า c นะครับ หรือว่ามาดูฝีมือของคนขับนะครับหรือว่าทางท่านโชเฟอร์นะครับผม อ่ะสำหรับรถขุดที่น้ำหนัก อยู่ที่ สิบสาม ตันครึ่งนะครับ เป็นอีกหนึ่งค่ายครับท่านผู้ชม SANY Sy หนึ่งสามห้า c นะครับ ทำงานได้คล่องแคล่วครับท่านผู้ชม ทั้งแรงทั้งเร็วนะครับในการทำงานนะครับ อ่ะผมก็ชอบเหมือนกันนะครับ SANY Sy หนึ่งสามห้า นะครับ การทำงานคล่องตัวดีครับท่านผู้ชม อ่ะเหมาะกับงานที่ ตักดินใส่รถหกล้อดำนะครับนี่แบบนี้ก็ อ่ะบอดี้ก็สวยงามครับท่านผู้ชม ดูจากฝั่งบั้นท้ายนะครับ เฟรมเสริมแข็งนะครับท่านผู้ชม เสริมแข็งครับกันเฟรมหัก อ่ะบุ้งกีก็รูปทรงสวยนะครับผม ด้านข้างก็ถักให้เรียบร้อยครับนี่น่าจะทำออกมาจากโรงงานเลยนะครับ ถักด้านข้างแล้วก็ด้านหลังของบุ้งกีนะครับผม อ่ะเป็นบุ้งกีห้าฟันนะครับ แม่การทำงานนี่คล่องตัวดีครับท่านผู้ชม อ่ะผมชอบ อ่ะโอเคครับ ส่วนวิดีโอชุดนี้ผมต้องลาท่านผู้ชมไว้เพียงเท่านี้นะครับ กับ SANY Sy หนึ่ง สาม ห้า c นะครับ ทีมงานโชคสถาพรนะครับผม ฝากกดไลค์กดติดตาม YouTube ช่องฟิล์มอุดรดั้มซิ่งด้วยนะครับ